กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องตำบลบ้านกลางที่ฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางได้มาส่งกระจายเสียงในเจ้าวันพฤหัสบดี ที่ยี่สิบเก้า เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้ตรงกับแฮมสิบค่ำเดือนสิบเอ็ดเหนือนะเจ้า วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอู้จากกันทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลาง และข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกันเหมือนเช่นเคยนะเจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้ก็เป็นข่าวจากกองสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อม เอ่อในการจัดโครงการ พัฒนาศักยภาพอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกหรือว่าอทล ตำบลบ้านกลางประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเจ้า ซึ่งก็เป็นการ จัดกิจกรรมอบรมเพื่อความรู้ ของพี่น้องอสมนะเจ้าตามโครงการพัฒนาศักยภาพอสมอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ในวันนี้นะเจ้าวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคมที่ห้องประชุมศาลาประชาคม ของเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้าซึ่งก็จะมีการ อบรมเพื่อความรู้ในหัวข้อ การมีบทบาทและหน้าที่ของอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก การจัดตั้งธนาคารขยะรีไซเคิลภายในชุมชนนะเจ้าซึ่งก็จะมีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการดำเนินการการจัดตั้งธนาคารขยะรีไซเคิลภายในชุมชนของเรานะเจ้ารวมจนถึงภาคบ่ายก็จะมีการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะ ในพื้นที่ตำบลบ้านกลางเฮานะเจ้าในเรื่องของการสร้างแรงจูงใจการบริหารจัดการขยะมูลฝอยภายในชุมชนบ้านประตูโขงหมู่ที่สิบ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการอบรมให้ความรู้ให้กับพี่น้องอสมนะเจ้าในตำบลบ้านกลางเฮาตามโครงการพัฒนาศักยภาพอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ที่ห้องประชุมศาลาประชาคม ของเทศบาลตำบลบ้านกลาง มาฟังแหมข่าวหนึ่งกันพ่องนะเจ้าเป็น ข่าวการจัดกิจกรรมซุก ซุกรีไซเคิลนะเจ้าก็เป็นการขอความร่วมมือพ่อแม่พี่น้องในตำบลบ้านกลางของเฮาคัดแยกขยะรีไซเคิลในครัวเรือนนะเจ้า อาทิเช่นพลาสติกขวดแก้วกระดาษ รวบรวมใส่ถุงพลาสติก สีใดก็ได้นะเจ้าถุงพลาสติกสีใดก็ได้แล้วก็มัดปากถุงให้เรียบร้อย เอามาวางไว้บริเวณหน้าบ้านของตัวเก่านะเจ้าซึ่งทางเทศบาลเองก็จะมาจัดเก็บขยะของท่านในทุกๆวันศุกร์สิ้นเดือนตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึงเที่ยงนะเจ้าหรือท่านใดประสงค์จะให้เจ้าหน้าที่ อ่ามา ฮับบริเวณหน้าบ้านของตัวเก่าก็สามารถแจ้งมาได้ตีหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่งต่อสี่ศูนย์สองนะเจ้า ซึ่งเขาก็จะนำอ่า ขยะที่ได้รับนะเจ้าไปบริหารจัดการ ซึ่งก็จะเข้า กองทุนบริหารจัดการสิ่งแวดล้อมแล้วก็พัฒนาฟื้นฟูคุณภาพชีวิต ของผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้พิการต่อไปนะเจ้า มาฟังข่าวจากหน่วยงานราชการอื่นกันพ่องนะเจ้าก็เป็นข่าว ประชาสัมพันธ์โครงการความประทับใจภาพในหลวงในบ้านนะเจ้า ด้วยกระทรวงมหาดไทยโดยสถาบันดำรงราชานุภาพสำนักงานปลัดกระทรวงมหาดไทย เปิ้นก็ได้ดำเนินโครงการภาพประทับใจ ภาพในหลวงในบ้านนะเจ้าซึ่งก็เพื่อเป็นช่องทางให้พี่น้องประชาชนเฮาได้มีส่วนร่วม ในการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์โดยการทรงภาพถ่ายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตีประดับไว้ที่บ้าน ตีบ้านเรือนของท่านนะเจ้าเพื่อรวบรวมเป็นสมุดภาพออนไลน์นะเจ้าหรือว่าเป็น สมุดอีบุ๊กในระดับจังหวัดแล้วก็ในระดับประเทศ เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะเจ้าซึ่งก็ถือว่าเป็น วาระสำคัญยิ่งตีปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า จะได้ร่วมกันน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ได้ทรงห่วงใยแล้วก็ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ด้วยความทุ่มเทพระวรกายเพื่อพสกนิกรปวงชนชาวไทยมาโดยตลอดนะเจ้าโดยท่านสามารถส่งภาพถ่ายได้จนถึงวันที่สามสิบกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะเจ้าสามารถส่งภาพถ่ายได้ภายในสามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้ท่านสามารถสอบถามข้อมูลหรือรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ ห้า สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด ศูนย์ ในวันแล้วก็เวลาราชการนะเจ้า มาฟังข่าวจากโรงพยาบาลละปูนกันพ่องนะเจ้าโรงพยาบาลละปูน เจิญจวนสมัครวิ่ง กิจกรรมเจ็ดสิบปีมินิมาราธอนโรงพยาบาลละปูน ซึ่งรายได้หักค่าใช้จ่ายแล้วจะเป็นการจัดสร้างหน่วยพยาธิวิทยากายภาคนะเจ้าซึ่งก็จะมีการจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ แพทย์หญิงภวินีเอี่ยมจันทร์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลละปูนเชิญชวน นักวิ่งผู้ตีฮักสุขภาพหรือว่าพี่น้องประชาชนทั่วไป ร่วมกิจกรรมวิ่งการกุศลโรงพยาบาลละปูนในวันอาทิตย์ที่ยี่สิบตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศูนย์บริการท่องเที่ยวเชิงสะพานท่าขามอำเภอเมืองจังหวัดละปูนนะเจ้า ภายใต้กิจกรรมเจ็ดสิบปีมินิมาราธอนโรงพยาบาลละปูน ระยะทางสองกิโลเมตร สี่กิโลเมตรและสิบกิโลเมตรนะเจ้า รายได้หลังหักค่าใช้จ่ายก็จะเป็นการจัดสร้างหน่วยพยาธิวิทยากายวิภาค แล้วก็เป็นการจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลละปูนนะเจ้า เปิดรับสมัครตั้งแต่ หนึ่งสิงหาคมถึงสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี่นะเท่านั้นนะเจ้าดังนั้นท่านไหนตีร่วมกิจกรรมนะเจ้าในระดับ วี ไอ พี อ่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท มินิมาราธอนระยะทางสิบกิโลเมตรสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ระยะทางฟันรัน ระยะทางสี่กิโลเมตรสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็ยังมีอ่า Family Run นะเจ้าระยะทางสองกิโลเมตรสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท ติดตามสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตังเพจลำพูน Hospital มินิมาราธอนได้นะเจ้า เจ้าและสำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้ก็เป็นข่าวของตังจังหวัดละปูน จังหวัดละปูนเชิญชวน ผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปเข้าร่วมคัดสรรสุดยอดหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่าง ยี่สิบเก้า สิงหาคมถึง หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะเจ้า สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอนะเจ้าก็ได้มีการแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูนสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอนะเจ้าซึ่งผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปที่มีชื่ออยู่ในการสำรวจหรือว่าการลงทะเบียนตั้งแต่ปี สองพันห้าร ร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของทุกจังหวัดนะเจ้า ซึ่งคุณสมบัติของผู้สมัครก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถที่จะแจ้งเอาไว้ในการสำรวจแล้วก็ลงทะเบียนผลิตภัณฑ์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขออภัยเจ้า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งผลิตภัณฑ์ โอท็อป จะต้องผ่านการขออนุญาต แล้วก็การรับรองมาตรฐาน อย่างเช่น อย. หากผลิตภัณฑ์ใดบ่มีข้อกำหนดของกฎหมายระบุไว้ ก็จะต้องผ่านการรับรองมาตรฐานอย่างใดอย่างหนึ่ง ก่อนวันสมัครเข้ารับการคัดสรรนะเจ้า อย่างเช่น อ่า มอก ฮาลาล จี เอ พี หรือว่า จี เอ็ม พี เป็นต้นนะเจ้า สำหรับเงื่อนไขในเรื่องของการส่งผลิตภัณฑ์เข้าสรรหา ท่านสามารถที่จะส่งผลิตภัณฑ์ที่แจ้งไว้ในข้อมูลสำรวจ แล้วก็ทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการ โอท็อป ซึ่ง อ่า ผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองมาตรฐานที่กำหนดเอาไว้นะเจ้าก็สามารถที่จะส่งสมัครเข้าคัดเลือก อ่า ได้นะเจ้า ซึ่งก็ถือว่าเป็นการ อ่า ดำเนินการเกี่ยวกับการสมัครคัดสรรสุดยอด หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเจ้า ก็ตอนนี้ก็เปิดรับสมัครระหว่าง ยี่สิบเก้า สิงหาคม ถึง หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะเจ้า สอบถามข้อมูลได้เพิ่มเติมนะเจ้าตีสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดลำพูน หรือสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอทุกอำเภอนะเจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้ว ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสาทาซ่าผู้ประกาศ